ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบพ่อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะก็
พบกับผมคือเก้านะครับพี่น้องน้อง Peejaa ครับ
บุกค่ายคือเกาพี่น้องปิดเทอมเป็นปะ
ปิดเทอมแล้วนะครับ
<laughs> ปิดเทอมนะครับก็เลยจัดหอยนางรมให้กินนะขึ้นอยากก็ท่านอยากกินหอยนางรมแต่ว่าหอยแง่มันเหมือดเนาะ
แม่น
เอากินหอยน้อยกันมือเนี่ยนะหอยแง่หอยน้อยสุดท้ายก็หอยเกาพี่น้องมะเคียงเคียงกับเท่าที่เห็นครับผมมาบ่ต้องอย่างมากมายดอกมา โอ้คือเกา
มีข้าวเหนียวความ
ข้าวเหนียวคือเกามา เดี๋ยวจะหมักเด้อ เอาส่วนเอาคันนี้ไป น้ำจิ้มสดๆ จำเป้ไปก็ ส่วนใส่แบบเนี้ย ส่วนใส่ส่วนใส่ หวานเนาะ มันแม่นกระถินอยู่บ่เลยนะ
จาก <laughs> แม่นบ่
จากไอ้ก็รู้กันจ้ะ
แม่นอยู่ดอก เดี๋ยวจะอม
กระถินยังเป็นที่บ้าง เนาะ ไม่ต้องอย่างมากมายดอก หอย2 กิโลพี่น้อง นี่ ไม่เป็นกระถินไง มันก็เลยบ่ค่อยหอม จวดเข้าไป จวดเข้าไป เดี๋ยวหอยแง่ทางสุราษฎร์ทาก่อน ไอ้สั่งกับเจ้าแล้วมันเขาเจ้าว่าหอยมันยังตัวน้อยอยู่ เดี๋ยวถ่ายให้ตัวใหญ่กัน เดี๋ยวไอ้ค่อยจัดมาให้กิน แซ่บ เดี๋ยวไปลงช่องน้อง Peejaa ขอชิมพี่น้อง ไม่ต้องอย่างมากๆเนาะ เคลียร์ออกแล้วน้ำแข็งมันจะกลายเป็นหอยกรอบเลย <laughs> ต้องใส่มันแบบกินเย็นๆนะเวลามันเย็นมันจะได้หอมมันจะได้แซ่บ หวาน สดใสสดใส ปาดหอย ที่บ่คึกหมดคืนที่มื้อแลง <laughs> ลมพัดวือวือ ตักใส่เต็มซ้อนรถ อะไรเห็นมึง เดี๋ยวอยู่ข้างล่างพี่แม่ มันแข็งมาอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยหอย2 กิโลนะพี่น้องผมบอกไว้ก่อนนะ เอา คำมีเอ็ม กินไปเนี่ย
อิ่มละ
กินแล้ว เอา คำไทยกันพี่น้อง
เกือบไปติบ
<laughs> เอาตักเซ่มันชูเบิร์ดนะ ปานั้นว่าอยาก
อยากเยอะ
มันต้องกินให้สมอยาก ไม่ต้องอย่างมากมายดอกเดี๋ยวหอยง่ายมาเดี๋ยวจัดให้20 ตัวไปเลย โอเคป่ะ
หลายแล้ว
เนะ
หลายแล้ว
อ๋อจวดรถ บ่หลายดอก เฮ้ยเอามาหน่อยเนาะ มันเป็นกระถินใหญ่พี่น้องผมก็เลยบ่ค่อยอยากกินหลายไปเลย
จากน้ำ
แล้วแต่ผู้มัก ขนาดน้อยๆยังแซ่บขนาดเนี้ยลองคิดสภาพ หอยสุราษฎร์ เนื้อใหญ่ๆเนาะ ขึ้นเมื่อไหร่กันไปนะ
ขึ้นมาหา
ได้คืนน้องเขายุติ
ฮะ
ที่ได้คืนน้องเขายุติ
ขึ้น
แซ่บมันบ่ นี่ตักส่วนใส่แบบนี้ไหม นี่ตักส่วนใส่มันปูนซ่อนไปเลย แล้วก็บีบน้ำออกจากน้อย สดๆพี่น้อง พยายามเขากินผักอันนี้ลงไปมันคือหวานว่ะ
จาก
เนาะ
บ้านเนี่ยเนาะ
เนาะ งงว่ะ เขาท่าไหม <laughs> หวานจ้วยรสเว่เพราะปานกินน้ำตาลลงไปเว่งง แต่ถ้ากินซื่อๆกับบ่หวานนี่แล้วเนาะ
แม่น
พอมากินกับอันหอยนางรมนี่ หวานเลยไหม อาจจะกินยากหน่อยนะเมนูนี้เนาะ เป็นเมนูของสด บรรยากาศฮ่มไผ่ เอา สองสามคำขึ้นไปดอกโอ้ คือเลี้ยงหลายแท้บัดเนี่ย <laughs> ส่วนใจเด้อพี่น้องไอ้บาทเนี่ย มันหลาย2 กิโลเนาะรอมึงเท่าไหร่ เหน่สมอยากบ่บัดเนี่ย น้องอยากจัดให้อย่างเดียวผม
เอาน้ำแข็งออกก่อน
เดี๋ยวจัดเมนูอึ่งให้พี่น้องมึงอีกบ่ฮะ
จำอึงป่ะ
แต่หาฝนก่อนเนาะเดี๋ยวรอบนี้ไอเฮ็ดสูตรพิเศษเลย
พิเศษแบบไหน
บอกบ่ได้ อยากให้พี่น้องติดตามมึงก็แล้วกันนะ ไอ้เฮ็ดกินแซ่บๆอันขั้นได้ไอ้พากินกินรส รับรอง บ่มีผิดหวัง แม่นบ่
แม่น
ว่าหันก็บ่กินแม่นบ่อึ่งนะแม่นบ่ พอได้มากินเป็นจังได๋ได้บัดนี้พี่น้องแม่นบ่ ออกบ่ได้นะ น้ำแข็ง อากาศร้อนไหลน้ำแข็งจนละลายเบิด เอา บีบออกจากหน่อย ส่วนเข้าไปบัดนี้ เนี่ย ไอ้เฮ็ดให้มึง ไอ้พี่น้องมึงดูอ๋อ พูนๆซ้อนเนี่ย เอา ซ้อนเข้าไป ตักน้ำเข้าไป
เป็นไงเหมือนกัน
เป่งออกเป่งออก โอ้ กินง่ายหน่อยอะเนาะเมนูเนี่ย ตักน้ำนี่ใช่ ตักส่วนเข้าไป สะใจนะไอ้ว่า ไอ้บานบ่ เอาคนละคำกันแล้วกัน คนละคำเอา เบิดแล้ว ปิ้งน้ำออก ครับว่ากินเส้นน้ำแข็งมันก็บ่แซ่บเด้
แม่น
หอยนางรมเนี่ย มันต้องกินเย็นๆ เข้าท้ายไอ้ให้ปีก็แล้วกันเอา
ยังไงล่ะ
เสื้อไอ้ด้วย โอ้คำจะท้ายพอได้วะ เอาไอ้บิดท้ายก็ได้เอา
วางกันวางกัน
ฮะ
วางกัน
เอา ไอ้ปิดท้ายก็ได้ เบิดพอดี2 กิโล เขาท่า สมยาก อย่าจือ <laughs> เอา ไอ้ปิดท้ายก็ได้เอา เปียงน้ำออก โอ้ อธิบายบ่ถึง นะ เอา มันมาดีอยู่พี่ไหม <laughs> เอาไอ้ออกก็ได้เอาเปียวก็ยุ่งขายุ่ถ้วยไป ไอ้ออกก็ได้ไป บ่พื้นหอยไอ้มากมากเลย ว่าจะเป็นหอยหน่อยหอยไงมากพี่น้อง นี่ โอ้เขาทา โอ้ ปลาถั่ว แซ่บพี่น้องนะครับก็บ่ได้กินโดนแล้วนะเป็นเมนูหอยนางรมน้อยเนี่ยแต่ว่ามันสดนะครับมันตีอย่างเดียวคือมันสดนี่แหละ นะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเฮ็ดเองทุกอย่างนะครับยกเว้นตัวนี้เฮ็ดบ่เป็นใครพริกเผาเนี่ย <laughs> เอา มื้อนี้ก็น้องมาหาครับผม น้องมาหาปิดเทอมว่าท่านหาจากมาเมื่อวานนี่นะครับผมกะเปิดเทอมช่วงกลางเดือนหน้าเห็นปะ
กลางเดือนหน้า
กะเขามาเรียนอยู่กับผมครับผมนะกะบ่ต้องอีหยังมากมายดอกกะ เป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าก็หากินได้ง่ายเกิน เอาสุดท้ายคือก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าและก็ให้กับน้องนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะเดี๋ยวก็สีใบม่วงแล้วนะเดี๋ยวพี่จ่าจะ ขอตัวไปเฮ็ดงานคือเก่าเฮ็ดงานคือเก่าไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้องนะครับนะ
แบบมาแบบมา
แบบ <laughs> สั่งคลิปนี้ สั่งบ่เอาสั่งดูเอาคิดว่าเป็นซองเจ้าของเอาสั่งดู
สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องก็เอาไว้สำนีแล้วครับพี่น้อง สำนีละ
สำเนีย <laughs> สวัสดีครับผม
<laughs>